สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกเช่นเคยนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องยินดีกับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับสายรูดสายวิ่งปังมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่าตัวเลขตัวไหนบ้างที่เข้าเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนนะคะพี่น้อง ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆเม้นต์ด้วยนะคะ สำหรับเฉพาะกิจนะคะออก ห้าศูนย์สาม นะคะพี่น้องสำหรับเฉพาะกิจก็หลุดไปนะคะ สองสี่ ก็หลุดนะพี่น้อง พิเศษออก สี่แปดสี่ นะคะ เข้าแค่ตัวเด่นเนาะพี่น้อง แปด นะคะ แต่ สายรูดสายวิ่งหลุดนะคะ แล้วก็ล่างพิเศษออก แปดหก นะคะ ตัวเด่นเข้า หก นะคะ แล้วก็เข้า แปด วิ่งรูดที่ หก นะคะ แล้วก็เข้าตัวที่สาวออนเน้นเจาะให้นะคะ มาตัวกลับนะคะ ตัวที่ชื่นชอบเนาะ ตัวที่สาวออนชอบนะคะ เน้นให้เนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดหยิบจับไปใช้นะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะ สายรูดสายวิ่งปังมากๆนะคะ สำหรับปกติออกสี่ศูนย์แปดนะคะ มาแค่ตัวเด่นเนาะ แปดนี่เข้าตั้งแต่นอยพิเศษนะคะพี่น้อง ก็หลุดไปนะคะ สายรูดสายวิ่งเนาะ แล้วก็สี่ห้า สี่ห้าก็หลุดไปนะคะ ส่วน วี ไอ พี นะคะออก เจ็ดหนึ่งหก นะคะ ตัวเด่นเข้านะคะ พี่น้องสังเกตตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นเข้าหมดเลยนะคะ ที่สาวโอนให้ไปเนาะสามตัวนะคะ วิ่งรูดที่หกนะคะ มาในสายรูดสายวิ่งนะคะ เข้าหกหนึ่งหนึ่งหกตัวกลับนะคะ พี่น้องยินดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่สาวโอนเน้นให้ด้วยนะคะ เข้าสองหน่วยแล้วนะคะ พี่น้องหกแปดนะคะ มาตัวกลับเนาะแล้วก็หกหนึ่งก็มาตัวกลับนะคะ อยู่ในชุดที่สาวโอนเน้นให้เนาะ ตัวที่สาวโอนชอบนะคะ วงกลมไว้ให้เนาะก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ล่าง วี ไอ พี นะคะ เข้ารูดอีกแล้วพี่น้องมาหกสามนะคะ ตรงๆนะคะพี่น้องแต่ไม่ใช่ตัวที่สาวโอนเน้นให้เนาะแต่ก็อยู่ในสายรูดสายวิ่งนะคะพี่น้อง สำหรับ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ปังมากๆเนาะพี่น้องเข้าตั้งแต่พิเศษนะคะ มาถึง วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี เข้าทั้งล่างทั้งบนนะคะพี่น้อง ยินดีด้วยนะคะ ใครหยิบจับไปใช้เนาะใครได้เยอะได้น้อยสาวโอนก็ยินดีด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกสาวโอนด้วยเด้อพี่น้องใครได้เยอะได้น้อยเนาะเพื่อที่สาวโอนจะได้มีกำลังแรงใจนะคะ มานำเสนอแนวทางนะคะ มาแบ่งปันเนาะพี่น้อง สำหรับ งวดวันที่ ยี่สิบหก เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อเลยนะคะ สำหรับวันที่ยี่สิบหกเนาะพี่น้อง ยี่สิบหกเดือนเก้านะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับเดือนเก้าเนาะพี่น้องก็ปังๆมากๆนะคะใกล้จะหมดสิ้นเดือนแล้วเนาะพี่น้องสำหรับเดือนเก้านะคะย่างเข้าเดือนสิบแล้วนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะในเดือนเก้าเนาะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สูตรหนึ่ง เม็ดเดียว มัดรวมนะคะพี่น้องมัดรวมเนาะตั้งแต่เฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยนะคะ มัดรวมสี่หน่อย สำหรับตัวเด่นนะคะวันนี้ก็จะมีตัวเด่นให้อีกเช่นเคยเนาะพี่น้อง สำหรับเมื่อวานนะคะตัวเด่นเข้าหมดเลยนะคะ ที่สาวออนให้ไป ตัวเด่นสามตัวเนาะ สำหรับตัวเด่นนะคะในวันนี้ตัวเด่นก็จะมี เด่นสี่ เด่นแปดนะคะแล้วก็ เด่นหนึ่งเนาะพี่น้องสำหรับตัวเด่นนะคะ ตัวที่จะวิ่งจะรูดให้ในวันนี้ ตัวที่สาวออนชอบเนาะพี่น้อง ชอบก็ตามนะคะพี่น้องไม่ชอบผ่านนะคะสาวออนให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับสายรูดสายวิ่งวันนี้นะคะ รูดที่สี่ค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบตามสาวโอนบ้างไหมเนาะสำหรับ หลักสี่นะคะ สาวโอนคิดว่าหลักสี่น่าจะยังอยู่นะคะเพราะว่าหลักสี่ยังเด่นอยู่เนาะพี่น้อง ชอบก็ตามนะคะลองมารูดกันนะคะพี่น้อง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่นะคะ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะ สำหรับสายรูดสายวิ่งเนาะพี่น้อง ตัวที่ชอบแล้วก็จะเน้นให้ในวันนี้นะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะพี่น้องยังชอบอยู่นะคะ สองสี่ สี่หนึ่งนะคะ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์แล้วก็ สี่ห้า สี่หกนะคะพี่น้อง ตัวที่สาวออนชอบเนาะถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใด ชื่นชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ อีกตัวหนึ่งขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะพี่น้องสี่สามนะคะสี่สามก็ยังชอบเนาะ ลองหยิบจับไปใช้ดูนะคะชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านค่ะ สาวออนก็ให้เป็นเพียงแนวทางเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดหยิบจับไปใช้เนาะ ก็ขอให้เฮงรวยๆอีกเช่นเคยนะคะขอให้แตกทั้งสี่นอยเนาะพี่น้องสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะขอให้ลากยาวมาตั้งแต่นอยเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เลยนะคะพี่น้องแตกล่างแตกบนเนาะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนออกไปนะคะสาวโอนก็ฝากช่องด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวโอนได้ลงให้นะคะสำหรับวันนี้โชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆค่ะ